ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า ในเช้าวันนี้เรามาอยู่ที่พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 14 นะครับมี 20 ข้อในหัวข้อวันนี้ผมตั้งชื่อว่า ชีวิตมีเป้าหมายต้องตั้งใจใช้ให้เป็น ชีวิตมีเป้าหมายต้องตั้งใจใช้ให้เป็น จะ ได้ข้อคิดอะไรนะครับแล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องครับอ่านคิดใคร่ครวญทุกวันชีวิตดีขึ้น ทุกๆวันในทุกๆทางเอเมนไหมครับ อ่านคิดใคร่ครวญทุกวันนะครับวันละบทวันละบทเราก็จะ ได้ทั้งข้อคิดแล้วก็ได้อ่านพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะฮะ 1,189 บทได้จบพร้อมๆกันนะรับรองว่าอ่านด้วยกันไปด้วยกันพี่น้องจะอ่านพระคัมภีร์จบทั้งเล่มแน่นอนนะในช่วงชีวิตนี้ถ้าหากว่า เรายังไม่จากโลกนี้ไป เราจะอ่านได้ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนะอ่านไปแล้วก็คลิกใคร่ครวญแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราไปนะครับวันนี้เราจะมาอ่านด้วยกันเลยนะครับพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่14นะฮะตั้งแต่ข้อที่1นะครับข้อที่1บอกว่า แซมสันได้ลงไปยังเมืองทิมนา และได้เห็นผู้หญิงฟิลิสเตียคนหนึ่งในเมืองทิมนาแล้วเขาจึงขึ้นมาบอกบิดามารดาของเขาว่า ลูกเห็นผู้หญิงฟิลิสเตียคนหนึ่งในเมืองทิมนาบัดนี้ไปขอนางให้เป็นเมียลูกที แต่บิดามารดาขอไปแต่บิดาและมารดากล่าวกับเขาว่า จะหาเมียในหมู่ญาติพี่น้องของเจ้าหรือในชนชาติทั้งหมดของเราไม่ได้หรือ เจ้าจึงจะไปรับหญิงจากคนฟิลิสเตีย ที่ไม่เข้าสุนัตมาเป็นเมียของเจ้า แต่แซมสันกล่าวกับบิดาว่าไปขอนางให้ลูกทีเพราะนางต้องตาต้องใจลูกมาก บิดามารดาไม่ทราบว่าเรื่องนี้เป็นมาจากพระยาเวห์ เพราะพระองค์ทรงหาช่องทางที่จะต่อสู้พวกฟิลิสเตีย ในเวลานั้นพวกฟิลิสเตียมีอำนาจเหนืออิสราเอล ส่วนแซมสันก็ลงไปยังเมืองทิมนากับบิดามารดาเมื่อมาถึงสวนองุ่นของทิมนา นี่แน่ มีสิงโตหนุ่มตัวหนึ่งคำรามใส่ท่าน พระวิญญาณของพระยาเวห์ก็เสด็จมาเหนือท่านอย่างฉับพลัน ท่านจึงฉีกสิงโตออกอย่าง คนฉีกลูก ลูกแพะ ทั้งที่ไม่มีอะไรในมือแต่ท่านไม่ได้บอกให้บิดาหรือมารดาทราบว่าท่านได้ทำอะไรไป ท่านก็ลงไปพูดคุยกับหญิงนั้น นางต้องตาต้องใจแซมสันมาก หลายวันต่อมาท่านก็กลับไปเพื่อรับนางมาเป็นภรรยาท่านได้แวะไปดูซากสิงโตและนี่แน่มีผึ้งฝูงหนึ่ง ทำรังอยู่ในซากสิงโตนั้น มีน้ำผึ้งด้วยแซมสันก็ยื่นมือกวาดเอารวงผึ้ง มา เดินไปกินไปจนถึงบิดามารดา จนมาถึงบิดามารดาท่านจึงแบ่งให้บิดามารดากินด้วยแต่ท่านไม่ได้บอกว่าน้ำผึ้งนั้นมาจากซากสิงโตแล้วบิดา ของท่านก็ลงไปหาหญิงนั้นและแซมสันจัดงานเลี้ยงที่นั่น ดังที่คนหนุ่มๆเขาทำกันและเมื่อประชาชนเห็นท่านแล้ว จึงนำเพื่อน30คนให้มาอยู่กับท่าน แซมสันกล่าวกับพวกเขาว่าให้ข้าทายปริศนาพวกเจ้าสักข้อหนึ่งเถิดถ้าทายได้ก่อนจบงานเลี้ยง7วันข้าจะให้เสื้อ ป่าน30ชุดและเสื้อเที่ยวงาน30ชุดด้วย ถ้าพวกเจ้าทายไม่ได้ก็ต้องใส่เสื้อ ขออภัยก็ต้องให้เสื้อป่าน30ชุด กับเสื้อเที่ยวงาน30ชุดแก่ข้าพวกเขาก็ตอบท่านว่าทายมาเถิด เราจะฟัง ดังนั้นแซมสันจึงกล่าวกับ เขาทั้งหลายว่ามีของกินออกมาจากตัวผู้กิน มีของรสหวานออกมา จากตัวที่แข็งแรง ใน3วันพวกเขาก็ยังแก้ปริศนาไม่ได้พอถึงวันที่7พวกเขากล่าวกับภรรยาของแซมสันว่าจงล่อหลอกผัวเจ้าให้แก้ปริศนาให้แก่เรา มิฉะนั้นเราจะเอาไฟเผาเจ้า กลับบ้านบิดาของเจ้าเสีย เจ้าเชิญเรามาโดยหวังจะทำให้เรายากจนหรือ ภรรยาของแซมสันไปร้องไห้กับแซมสันว่าเธอเกลียดฉันเธอไม่รักฉันเธอทายปริศนาแก่ชาวเมืองของฉันและเธอก็ ไม่แก้ปริศนาให้ฉันฟังแซมสันจึงบอกว่านี่แน่พ่อแม่ของฉันฉันยังไม่บอกเลยจะบอกเธอได้อย่างไร นางร้องไห้กับแซมสันตลอด7วันซึ่งเป็นวันเลี้ยงการนั้นในวันที่7แซมสันก็แก้ปริศนาให้นางฟังเพราะนางพูดคาดคั้นท่านและนางก็บอกคำแก้ปริศนาให้ชาวเมืองของนาง พอวันที่7ก่อนดวงอาทิตย์ตกชาวเมืองจึงบอกแซมสันว่า มีอะไรหวานกว่าน้ำผึ้ง มีอะไรแข็งแรงกว่าสิงโต แซมสันจึงบอกพวกเขาว่าถ้าเจ้าไม่เอาแม่โคของข้า ช่วยไถ เจ้าคงจะแก้ปริศนาของข้าไม่ได้ แล้วพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็เสด็จมาเหนือแซมสันอย่างฉับพลันท่านจึงลงไปที่เมืองอัชเคโลนฆ่าชาวเมืองนั้นเสีย30คนริบเอาข้าวของและมอบเสื้อเที่ยวงานให้ผู้ที่แก้ปริศนาแล้วท่านกลับไปบ้านของบิดา ท่านด้วยความโกรธจัด ส่วนภรรยาของแซมสันนั้นก็ถูกยกให้แก่เพื่อนของแซมสันซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนั้นเสีย นะครับนี่คือเรื่องราวของแซมสันที่ เราก็ ผมเองเมื่ออ่านแล้วเนี่ยเอ๊ะเป็นอะไรที่ จะต้องทำความเข้าใจพอสมควรเพราะว่า เป็นอะไรที่ ลึกนะครับ เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็ได้ตั้งหัวข้อว่า ชีวิตเนี่ยมีเป้าหมาย ต้องตั้งใจใช้ให้เป็น นะครับ พระเจ้าทรง เตรียมแซมสัน อย่างมีเป้าหมายตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะ พระเจ้าบอกกับ ผู้เป็นแม่ว่าในขณะที่ตั้งครรภ์ก็คือแม่เนี่ยเป็นหมันนะไม่สามารถที่จะมีลูกได้ ในครรภ์ แล้วก็พระเจ้าบอกว่าจะมีครรภ์แล้วก็ จะมีลูกในขณะที่ตั้งครรภ์จะต้อง ไม่ดื่มของมึนเมานะครับจะต้องไม่ทำสิ่งที่เป็นมลทินทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ลูกที่ออกมาก็จะเป็นคนที่ไม่ดื่มของมึนเมาแล้วก็จะไม่ ไปยุ่งเกี่ยวกับของมลทินแล้วก็ผมของเขาก็จะไม่ ถูกโกนนะครับ ฉะนั้นชีวิตของแซมสันจึงมีชีวิตที่มีเป้าหมาย สำหรับงานของพระองค์เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยชนชาติฟิลิสเตียเป็นชนชาติที่เข้ามา ครอบครองแล้วก็มีอำนาจเหนือชนชาติอิสราเอลแล้วก็ทำให้อิสราเอลไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขได้ แล้วก็ทำให้อิสราเอลเป็นทุกข์นะครับตลอดระยะเวลา40 ปีพระเจ้าก็ทอดพระเนตรถึงความทุกข์ของ คนอิสราเอลนะครับพระองค์ก็ให้มีผู้เผยชนะก็คือ แซมสันเนี่ยนะ ถูกเตรียมตั้งแต่ในครรภ์เพื่อที่จะมาทำการช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลให้พ้นจากการครอบครองของฟิลิสเตียแล้วก็ในครั้งนี้นะครับ เมื่อแซมสันโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเนี่ยเขาก็ลงไปในพื้นที่ที่เป็น หมู่บ้านของคนฟิลิสเตียแล้วก็ไปชอบผู้หญิงแล้วก็กลับมาบอกพ่อแม่พ่อแม่ก็บอกว่าโอ้ ผู้หญิงที่อยู่ในเครือญาติของเรามีเยอะแยะทำไมไม่แต่งงานด้วยไปแต่งงานกับคนฟิลิสเตียซึ่งไม่ได้เข้าสุนัต นะเป็นคนฟิลิสเตียไม่ใช่ผู้หญิงเข้าสุนัตแต่ว่าคนฟิลิสเตียเนี่ยเป็นคนที่ไม่เข้าสุนัตก็คือไม่ได้เป็นคนที่มาเชื่อ ให้มามอบชีวิตให้กับมาพระยาเวห์พระเจ้านะจะไปแต่งงานกับเผ่าพันธุ์ที่ไม่เข้าสุนัตหรือไม่ได้มา มอบชีวิตให้กับพระองค์ได้ยังไงนะ ก็ห้ามปราม แล้วก็ ในที่สุด ก็ตามใจลูกนะครับในพระคำของพระเจ้าบันทึกบอกว่า สิ่งทั้งหมดเนี่ย นะเป็นเรื่องที่มาจากพระยาเวห์ นะพ่อแม่ก็ไม่ทราบว่าเรื่องที่ แซมสันต้องลงไปที่เมืองทิมนาแล้วก็ไป แต่งงานกับผู้หญิงฟิลิสเตียเนี่ยเป็นแผนของพระเจ้าที่จะ นำการช่วยกู้นะครับเขาก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็เมื่อไปแล้วนะในการที่ลงไป ก็ ถึง ไร่องุ่นสวนองุ่นก็เจอกับสิงโตนะแซมสันมีพลังอย่างมากนะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่า แซมสันเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาสถิตกับแซมสันและแซมสันก็มีพลังมหัศจรรย์เลยก็คือต่อสู้กับสิงโตด้วยมือเปล่าโดยไม่มีอะไรเนี่ยเนื้อฉีกสิงโตเป็นชิ้นๆเหมือนกับฉีกเนื้อแพะเนื้อแกะที่ต้มสุกแล้วนะพี่น้องครับเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็สิงโตก็ตายแล้วก็แซมสันก็ปล่อยซากสิงโตไว้ที่นั่นแล้วก็ไป ลงไปต่อแล้วก็ไปคุยผู้หญิงแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คงเหมือนกับไปพูดคุยแล้วก็ไปมั่นไว้แล้วก็กลับบ้าน นะแล้วพอถึงเวลาที่จะไปแต่งงานก็ลงไปอีกทีหนึ่งก็ไปดูซากสิงโตว่าเป็นยังไงบ้างปรากฏว่ามี ผึ้งที่ซากสิงโตนั้นแล้วก็มีน้ำผึ้งด้วย นะแล้วก็เขาก็เอาน้ำผึ้งมาแล้วก็ แบ่งให้พ่อแม่กินด้วยแล้วก็ลงไปพอถึงงาน ก็เลยไม่รู้เป็นอะไร ไปทายปริศนา กับ คนในเมืองนั้นนะที่เป็นเพื่อนเป็นคนที่มาร่วมงาน30 คนนะทายปริศนาเรื่องน้ำผึ้งนี่แหละนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ตอบไม่ได้นะครับ แล้วทายบอกว่าอะไร <laughs> ออกมาจากตัวที่แข็งแรงอะไรคือเนี่ยคำปริศนาเนี่ยเขาก็แก้ไม่ได้แล้วก็พอถึงเวลา คนที่ จะแก้ปริศนาแก้ไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องสูญเสีย เสื้อเที่ยวงานเสื้อสวยงามเนี่ยนะโอ้แต่ละคนก็พี่น้องครับคือชนชาติคนในสมัยนั้นเนี่ยมีเสื้อผ้าที่จำกัดเวลาจะได้เสื้อผ้าสักชุดหนึ่งก็คงจะใช้ สตางค์พอสมควรแต่เขาก็จะไปสูญเสียทำไมนะมาเที่ยวงานแล้ว มาเฉลิมฉลองงานแต่งงานแล้วทำไมจะต้องไปสูญเสีย เงินเยอะแยะแบบนี้แล้วก็กลายเป็นเรื่องคือโอ้ถ้าเกิดว่าไขปริศนาไม่ได้ก็ ไม่ได้เลยนะครับก็เข้าไปหาผู้หญิงผู้หญิงก็ ลบล้าว นะก็คือข่มขู่ผู้หญิงว่าถ้าไม่ลบล้าวให้แซมสันเปิดเผยก็จะเผา แล้วทีนี้แซมสันก็เปิดเผยนะในที่สุดคน30คนนั้นก็ทายปริศนาได้นะแซมสันก็บอกว่าถ้าไม่ไปคัดค้านไม่ไปใช้ ภรรยาของเขาเนี่ยนะก็ไม่รู้พวกเขาก็ตอบไม่ได้แน่นอนนะครับ นะ ในที่สุด แซมสันก็ต้องหาเสื้อ30ชุดเนี่ยให้กับ30คนนั้น แต่ในเวลานั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ลงมาอยู่กับแซมสันอีกแล้วก็แซมสันก็เข้าไปในเมืองแล้วก็ไป ถือว่าไปฆ่าออกคนฟิลิสเตียแล้วก็ไปปล้นเอาเสื้อผ้าของเขาแล้วก็เอามาให้กับ30คนนั้นที่ ทายปัญหาปริศนาถูกแล้วก็ตัวเองก็กลับไป โดยที่ไม่ได้ภรรยามาด้วยนะพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น พระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านเนี่ยผมก็อ่านแล้วก็คิดใคร่ครวญแล้วว่าเอ๊ะพระเจ้ากำลังสอนอะไรพระเจ้ากำลังบอกอะไรกับเรานะครับก็พระเจ้าทรง เตรียม แซมสันอย่างมีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์ แต่ว่าที่เราอ่านเนี่ยนะจะดูเหมือนว่าแซมสัน ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่คนจะเป็น นะ พระเจ้าทรงให้แซมสันเข้าไปหาผู้หญิงของฟิลิสเตียอย่างมีเป้าหมายไม่ใช่เพื่อที่จะ เพื่อสนองตอบราคะตัณหาหรือความ อยากความใคร่ของตัวเองนะแต่พระองค์ทรงมีพระประสงค์แต่พี่น้องครับ เราพบว่าแทนที่แซมสันจะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องแล้วก็เป็นไปอย่างที่พระเจ้าประสงค์กลับกลายเป็นว่า ถูกล่อลวงแล้วก็ ไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้นะครับนะแล้วก็ การแต่งงานที่เกิดขึ้นแทนที่จะเป็นช่องทางที่จะ ไปสู่การกอบกู้หรือไปช่วยกู้ คนอิสราเอลให้พ้นจากชาวฟิลิสเตียกลับกลายเป็นว่าแซมสันไปท้าทายหรือไปทายปริศนาแล้วก็ทำให้คนฟิลิสเตียเนี่ย คือ กลับกลายว่าตัวเองต้องพ่ายแพ้ในการ ทายปริศนานั้นแล้วก็ต้องสูญเสีย แล้วก็ใช้พลังที่พระเจ้าประทานให้ซึ่งเป็นของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับแซมสันอย่างมีเป้าหมายในการที่จะ ทำงานของพระองค์ เรา เห็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับแซมสันก็คือพลังที่พิเศษเกินกว่ามนุษย์ทั่วๆไปนะสามารถที่จะ ฆ่าสิงโตได้ด้วยมือเปล่าแล้วก็สามารถที่จะฆ่าคนได้เป็นจำนวนมากๆได้โดยที่ ออกแรงเพียงนิดเดียวก็สามารถที่จะจัดการได้พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงให้แซมสันเนี่ยมีพลังอย่างมีเป้าหมายแต่ว่า แทนที่แซมสันจะใช้สิ่งนี้เพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าแต่เพื่อที่จะแต่ใช้เพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของตัวเองได้เสื้อมาเพื่อที่คือไปฆ่า ชาวฟิลิสเตีย30คนเพื่อที่จะได้เสื้อผ้า ชุดเที่ยวงานเนี่ยไป ให้กับ30คนที่ทายปริศนาถูก นี่คือสิ่งที่ทำให้เรา มาคิดถึงชีวิตของเราเนี่ยผมเองก็คิดถึงชีวิตของผมเองว่าเอ๊ะพระเจ้าสร้างอย่างมีเป้าหมายแล้วใช้ชีวิตเป็นไหมใช้ของประทานที่พระเจ้าประทานให้ถูกต้องไหมใช้ของประทานอย่างที่พระองค์ประสงค์ให้ใช้หรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่เอามาคิดนะครับในพระธรรมของพระเจ้าเราพบว่าพันธสัญญาใหม่เนี่ยบอกกับเราว่าพระองค์พระเจ้าประทานของประทานให้กับแต่ละคนเนี่ยที่แตกต่างกัน ของประทานแต่ละอย่างที่พระเจ้าประทานให้ที่แตกต่างกันนั้นพระองค์ก็มี พระประสงค์ พระองค์ประทานความสำเร็จให้กับบางคนนะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง พระองค์ก็ให้ สิ่งเหล่านั้นอย่างมีเป้าหมายพระองค์ทรงให้สุขภาพดีกับผู้คนกับ คนของพระองค์ พระองค์ก็ให้อย่างมีเป้าหมายพระองค์ทรงให้สติปัญญากับบางคนเพื่อที่จะ ให้พวกเขาใช้สติปัญญาเหล่านั้นอย่างมีเป้าหมายพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือของประทานในเรื่องไหนของการพูดของการทำงานหรือความขยันทักษะอะไรต่างๆที่พระเจ้าให้กับแต่ละคนเนี่ยพระองค์ทรงให้อย่างมีเป้าหมาย ผมเชื่อว่า พระเจ้าทรงให้พลังพิเศษกับ แซมสัน นั้นพระองค์ทรงมีเป้าหมายเพื่อที่จะให้แซมสันเนี่ยไปช่วยกู้ ชนชาติอิสราเอลจากฟิลิสเตียแต่เขาไปใช้พลังนั้นเพื่อที่จะตอบสนอง ความต้องการของตัวเอง ในเวลานี้พี่น้องครับของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับเรานั้นเราใช้ของประทานเหล่านั้นความสามารถเหล่านั้นอย่างที่พระองค์ประสงค์ที่จะให้เราใช้หรือเปล่า เราใช้สุขภาพของเราพี่น้องครับเราอธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้าประทานสุขภาพเรี่ยวแรงกำลังที่ดีให้กับเราสุขภาพแข็งแรงให้กับเรา แล้วมีสุขภาพแข็งแรงไปเพื่ออะไร เพื่อตัวเองเพื่อคนรอบข้างเพื่อโลกเพื่อวัตถุสิ่งของหรือเพื่องานของพระเจ้า เราจะใช้ สุขภาพดีของเราอย่างมีเป้าหมายที่พระองค์ประสงค์เอเมนไหมครับแล้วผมเชื่อว่าพระเจ้าประสงค์ให้ชีวิตของเราทุกคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเพื่อประกาศพระราชกิจของพระองค์เพื่อประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ เอเมนไหมครับพระองค์ประสงค์ให้เราใช้สุขภาพแข็งแรงเพื่อ รับใช้เพื่อทำงานของพระองค์ ถูกต้องไหมครับแล้วก็พระองค์ทรงให้เรามี ของประทานในเรื่องของการบริหารจัดการแล้วเราก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจตามธุรกิจการงานอาชีพเรามีเงินมีทองพระองค์ทรงมีเป้าหมายในสิ่งเหล่านั้นที่พระองค์ประทานให้กับเราเอเมนไหมครับเราจะใช้ทรัพย์สินเงินทอง เหล่านั้นเพื่องานของพระองค์เพื่อพระราชกิจของพระองค์ เราจะไม่ใช้เพื่อตอบสนอง โลกียวิสัยหรือความ พึงพอใจของเราเองถูกไหมครับนะขอพระเจ้าทรงนำเรานะครับ มีอยู่เยอะมากนะครับในชีวิตของเราที่พระองค์ทรงให้กับเราให้สติปัญญากับเราพี่น้องครับ เราจะไม่ใช้ สติปัญญา อย่างผิดเป้าหมายอย่างผิดพระประสงค์ พระเจ้าให้สติปัญญากับเราเพื่อ คิดแผนงานของพระองค์ คิดใคร่ครวญถึงพระคำของพระองค์ ไม่ใช่ให้สติปัญญาของเราเพื่อที่จะโกงคนนู้นหลอกคนนี้หรือเอารัดเอาเปรียบคนอื่นหาช่องทางที่จะได้เปรียบคนอื่นหาช่องทางที่จะ คดโกงหลอกลวงไม่ใช่แต่พระเจ้าให้สติปัญญาเพื่อที่เราจะใช้สติปัญญานั้นถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าช่วยเหลือคนรอบข้างช่วยเหลือคนอื่นๆช่วยเหลือคนที่ยากลำบากทำงานเพื่อที่จะแบ่งปันมีน้ำจิตน้ำใจถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับชีวิตที่ผ่านมา ขออภัยครับชีวิตที่ผ่านไปการใช้ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตที่ผ่านมาที่เราได้ดำเนินชีวิตไปเนี่ยเราได้ใช้ ชีวิตอย่าง ตามที่พระเจ้าประสงค์ไหมเราใช้ร่างกายสุขภาพของเราอย่างที่พระองค์ประสงค์ให้ใช้หรือเปล่า เราใช้เงินทองที่พระเจ้าให้กับเราอย่างที่พระองค์ต้องการให้เราใช้ไหมเราคืนให้กับพระองค์ตามที่พระองค์ประสงค์ไหมเราได้ใช้ความสามารถของเราในเรื่องของดนตรีก็ดีในเรื่องของการพูดก็ดีในเรื่องของการทำงานในเรื่องของ หลายๆด้านนะครับทุกด้านที่พระเจ้าประทานของประทานให้กับเราเนี่ยเราใช้ของประทานเหล่านั้นอย่างถูกต้องตามที่พระเจ้าประสงค์ไหมพี่น้องครับพระเจ้าทรงใช้ชีวิตของเราอย่างที่ควรจะเป็นในเวลานี้เราใช้ชีวิตของเราเป็นอย่างที่พระเจ้าประสงค์ไหมเราใช้ชีวิตของเราถูกไหมถ้าเกิดว่าเรา ยังเผชิญกับปัญหาอุปสรรคแล้วก็วนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆเราต้องตั้งข้อสังเกต ให้ เราต้องตั้งข้อสังเกตว่าเรากำลังใช้ชีวิต ผิดไป จากที่พระเจ้าประสงค์หรือเปล่า ถ้า พระเจ้าประสงค์ให้เรา ทำบางอย่างแต่เราไม่เข้าใจ เราใช้ชีวิตไม่เป็นไปอย่างนั้นพี่น้องครับเราก็จะวนเวียนอยู่กับ ปัญหาซ้ำซาก เราก็จะวนเวียนอยู่กับการใช้เงินที่เป็นปัญหาติดหนี้ติดสินครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะว่าเราใช้เงินอย่างผิดประสงค์ของพระเจ้า เราจะเจอกับปัญหาสุขภาพที่ย่ำแย่วนไปอยู่นั้นนะโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นแล้วเป็นอีกเพราะว่าเราใช้ชีวิตของเราเนี่ยไม่เป็นดังนั้นชีวิตของเราพระเจ้าทรงสร้างมาอย่างมีวัตถุประสงค์เราจะต้องใช้ให้เป็นเรียนรู้ฝึกแล้วก็ทำความเข้าใจ คำถามต่อมานะครับจะใช้ชีวิตให้เป็นได้อย่างไรพี่น้องครับถ้าเราใช้ชีวิต มีปัญหาอยู่เราก็จะต้องปรับปรุงแล้วก็พระคำของพระองค์จะเป็นแนวทางให้เราได้เห็นถึงวิธีการใช้ชีวิต ในทุกๆด้าน พระองค์จะเปิดเผยพระองค์จะให้เราได้เข้าใจถึงการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง เราจะ เข้าใจวิธีการใช้ชีวิตเหล่านั้นแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราให้สามารถที่จะทำตาม วิธีการที่พระองค์ทรงให้กับเราว่าเราจะทำตามวิธีการนั้นได้โดย พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสริมกำลังฤทธานุภาพจะทรงนำเราถ้ากำลังของมนุษย์พี่น้องครับเราไม่สามารถจะทำได้เลยเรามีข้อจำกัดเยอะนะครับ นะการที่เราจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขท่ามกลางคนที่แตกต่างท่ามกลางความแตกแยกท่ามกลางปัญหาอุปสรรคเราไม่สามารถที่จะรักคนที่ไม่น่ารักรักคนที่เป็นศัตรูของเราได้เราไม่สามารถที่จะยกโทษให้อภัยหรืออวยพรเขาได้ถ้าเราใช้ กำลังของความเป็นมนุษย์แต่ถ้าเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระเยซูคริสต์เข้ามาครอบครองแล้วก็นำพาเราไม่ว่าเราจะอยู่ท่ามกลางความแตกแยกหรือแตกต่างหรือมุมมองที่ไม่เหมือนกันหรือจะอยู่ ท่ามกลางคนที่เป็นศัตรูหรือต่อสู้กับเรา ขัดแย้งกับเราเราสามารถที่จะทำดีต่อเขาได้อวยพรเขาได้อยู่กับเขาอย่างมีความสุขได้นะครับเราจะมีสติปัญญาและจะเข้าใจนี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องพึ่งก็คือพระคำของพระองค์พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พึ่งกำลังของพระองค์ทุกวันเมื่อเราพึ่งพระองค์ อ่านคิดใคร่ครวญทุกวันเราก็จะรู้จักชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตเป็น เราก็จะใช้เป็นไปอย่างที่พระเจ้าประสงค์ใช้เงินเป็นใช้สุขภาพเป็น ใช้ความสามารถเป็น เอเมนไหมครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้ใช้ชีวิตเป็นได้อย่างไร จะหนุนใจคนที่ใช้ชีวิตไม่เป็นสเปะสปะแล้วก็ เดินวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆให้มาใช้ชีวิตอย่างถูกต้องใช้ชีวิตที่เป็นไปอย่างที่คนจะเป็นเนี่ย ได้อย่างไรพี่น้องครับอย่างนี้บอกก็คือเราไม่สามารถที่จะ ไปควบคุมไปสั่งคนนู้นคนนี้ว่าจะต้องใช้ชีวิตแบบนั้นแบบนี้สิ่งที่เราทำได้คือชีวิตของเราที่เราจะใช้อย่างถูกต้องถ้าชีวิตของเราเราใช้เป็นใช้ถูกแล้วก็ชีวิตของเราราบรื่นชีวิตของเราผ่านทุกสถานการณ์ทุกปัญหา ไม่เหมือนกับคนอื่น คนรอบข้างที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเขาก็จะมองมาที่ชีวิตของเราว่าเอ๊ะชีวิตของเราทำไม เจอปัญหาเหมือนกันถนนหนทางเหมือนกับรถที่ขับไปอ่ะ ทำไมรถเราไปไม่ได้แต่รถคนอื่นไปได้ นะเขาก็จะมองแบบนั้นพอเขาเห็นชีวิตของเราเป็นเหมือนกับรถที่สะเทินน้ำสะเทินบก ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรมันก็ผ่านไปได้อย่างราบรื่นเหมือนกับไม่มีปัญหาอุปสรรคเลยเอ๊ะชีวิตนี้เป็นแบบไหนเขาก็จะหันมามองชีวิตของเรา อ๋อชีวิตของเราเป็นแบบนี้นี่เองเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามีพระเยซูคริสต์แล้วก็เรามีพระคริสตธรรมคัมภีร์เป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตเราใช้ ชีวิตตามอย่างที่พระองค์ประสงค์ตามอย่างที่ พระองค์มีเป้าหมายไว้ พอเขารู้แบบนี้พี่น้องครับชีวิตของเราก็จะเป็นพระพรชีวิตของเราก็จะเป็นพยานแล้วก็เป็นแบบอย่าง ทำให้เขาเปิดใจมาหาพระเยซูมาหา พระองค์นะเชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์ แล้วเขาก็จะได้รับการช่วยกู้ได้รับการทรงนำจากพระองค์ในการที่จะใช้ชีวิต อย่างที่ควรจะเป็นเอเมนไหมครับ แล้วเราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกันนะครับอะไรคือ ข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามนะครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิด จากชีวิตของแซมสันที่ พระองค์ทรง เตรียมแซมสันอย่างมีเป้าหมาย ขอพระองค์ทรงประเชียนำเราพระองค์เจ้าค่ะ ชีวิตของเราก็ถูกสร้างอย่างมีเป้าหมายด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะใช้ชีวิตที่มีเป้าหมายนั้นอย่างถูกต้อง เราขอพระองค์ทรงนำเราที่เราจะตั้งใจใช้ชีวิตให้เป็น เพื่อที่ชีวิตของเราจะไม่ผิดเป้าไป ชีวิตของเราที่พระองค์ทรงสร้างเพื่อมีชีวิตอย่างมีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีนั้นที่เราจะมีสันติสุขจริงๆที่พระองค์จะให้เราดำเนินชีวิตอย่างรู้เข้าใจร่างกายอวัยวะแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเพื่อรับใช้พระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตาพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพระองค์ทรง ให้เรา ใช้ชีวิตแต่ละด้านนั้น อย่างถูกต้อง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเพราะว่าไม่มีใครสามารถช่วยเราในการใช้ชีวิต ให้เป็นไปอย่างที่พระองค์ประสงค์ได้ขอพึ่งพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับ
วิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป